สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart.
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจสุดๆมาฝากกันครับ โดยในปัจจุบันเนี่ย battery ทั่วไปนั้นมีรอบการใช้งานในการชาร์จไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเก็บพลังงานได้น้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งถือว่ายังมีรอบในการเก็บไฟฟ้าที่น้อยครับ นักวิจัยจึงพยายามคิดค้นพัฒนา battery ให้สามารถรองรับการชาร์จได้หลายรอบมากขึ้น และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียครับ ได้ทำการเผยแพร่ผลงานในการสร้าง battery ลิเธียมไอออนที่รองรับการชาร์จสูงสุดถึง สองแสน รอบ ฟังไม่ผิดนะฮะ จากที่ผ่านมามีการรองรับการชาร์จสูงสุดได้ เจ็ดพัน รอบในปัจจุบัน แต่ battery ลิเธียมนี้ครับก็มีข้อจำกัดมากมายนะฮะ เช่นการเก็บรักษาหรืออุณหภูมิที่ร้อนจนทำให้ติดไฟได้ จึงยังไม่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนั่นเอง แต่จากผลการวิจัยล่าสุดที่ใช้เจลอิเล็กโทรไลต์ครับรวมกับเส้นลวดนาโนทองคำแทนลิเธียมในการจัดประจุไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งจากการทดลองซึ่งใช้เวลา สาม เดือนกับการชาร์จไฟถึง สองแสน รอบพบว่าการเก็บประจุภายใน battery นั้นยังคงเก็บได้เท่าเดิม โดยประสิทธิภาพครับไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญที่มีนักวิจัยให้ความสนใจเรื่องของ battery กันอย่างมาก เพราะในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของ battery ยังถือว่าพัฒนาได้ช้ากว่าในส่วนอื่นๆนะฮะของสมาร์ทโฟน ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับ กด subscribe SPECPhone ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ